ดูสภาพค่ะ คนเติมเงินมาแพ้คนสายฟรี คนเติมเงินแพ้คนสายฟรี คนสายฟรีชนะคนเติมเงิน คนเติมเงินมาป่วนคนสายฟรี คนสายฟรีด่ากลับก็มาหาว่าไม่ดี คนเติมเงินมาทำคลิปคนอื่นพัง ก็มาแล้วพอบอกไปก็อยากจะลบเพื่อน คนเติมเงินไม่รู้ตัวว่านั่นคือเพื่อนของมัน พอมันรู้ตัว มันก็มาพิมพ์ด่ากู คนเติมเงินทำคลิปคนอื่นพัง ทำมาจิโจอยู่ดีๆ มันมาป่วนมันเล่นกีตาร์ใส่หู อยู่ดีๆ ก็เข้าชมรมแล้วป้า รำคาญเสียจริง เล่นของกูอยู่ดีๆ อยู่ดีๆ ก็มาป่วน รู้สึกว่าเกลียดคนนั้นมากกว่าที่มันเกลียดอีก มันชื่อ Princess 1212231แล้วก็อะไรไม่รู้ ซึ่งคนที่ถ่ายคลิปอะมันก็คืออีนี่นี่แหละ ใช่ฮะ เขาชื่อว่า เนิร์ส พวกเราเล่นด้วยกัน เล่นด้วยกันอยู่ดีๆ อีนี่มาแย่งซีน อยู่ดีๆ ก็จอยตามมา แล้วก็มาแย่งซีน จะเล่นกับเพื่อน ก็แทนที่แบบเจอเพื่อนแล้วก็จะแบบว่าสวัสดี แล้วก็เวลาเห็นคนอื่นเล่นอยู่แทนที่จะไปแบบว่าสร้างโรงเรียนเอง ตอนแรกมันก็จะสร้างโรงเรียนเอง แต่มันก็กลับมาโรงเรียนบูเคเว่นอยู่ดี อะไร อะไรของมัน ดูสภาพหน้าก็ไม่สวย ฟันเนี่ย โอ้โห ไม่รอด เพื่อนมี 317 คน มา เดี๋ยวฉันจะตั้งชื่อให้เอง นี่ไงตั้งชื่อไพเราะมาก ไพเราะแบบสุดๆ ไพเราะมากๆสำหรับคนสำออย ไพเราะมากชื่อว่า กุ๊ก ดีเสียจริงเลย ดีมากๆเลย
เอาการบ้านมาอ่าน เอาหนังสือมาอ่าน
แป๊บนึงนะมันทำคลิปอยู่ เดี๋ยวสักแป๊บนึงนะแม่ โอเคไหม
อ๋อ
ดีมากๆ จุดเริ่มต้นมาจากแมป Brookhaven ตอนแรกกำลังเล่นมาจิโจกันอยู่ ไปไปมามาโดนป่วน ไอเรานี่ก็เบื่อมาก ทำไม ต้องมาป่วน อยู่ดีๆมาป่วน หน้าตาก็ไม่ค่อยสวยนะ แต่งตัวแบบ แก่มาก 2018 เวอร์ ดูสภาพมันสิ มันอาจจะดูเท่แต่ฉันน่ะ เป็นสายฟรีแล้วยังเท่ได้เลย ทำไมต้องเติม Robux เอ่ย แล้วตั้งชื่อว่า Princess ที่แปลว่าราชินี เหมือนราชินีมากมั้ง ทำตัวมั่นเหมือน ทำตัวมั่นเหมือน Princess of Cambodia ราชินีในเขมร ชื่อที่แสนไพเราะ บอกตรงๆคือดีมาก ถามหน่อยบล็อกยังไง ถ้าบล็อกไม่เป็น สักครู่ อ๋อ บล็อกอยู่นี่ บล็อกเลย บล็อกและรายงาน แต่ก็ ภาษาอังกฤษ บล็อกแล้ว ดี สมน้ำหน้าโดนบล็อก นี่ มันชื่อนี้นะทุกคน เนี่ยเนิร์ด มันเป็นเพื่อนในเกมเราเอง ไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะสำออยอะไรขนาดนี้ อย่าคิดว่ามีเพื่อนเยอะแล้วมันได้ใจมากนัก เพราะฉันก็เป็นเพื่อนมัน ดีแล้วดีอีก ใช่ฮะ ดีแล้วดีอีก ที่มันเป็นแบบนี้ เหมือนว่าจะไม่มีชื่อมันอยู่ในเกมแล้ว เพราะฉันได้บล็อกมันไป บล็อกมันไปแล้ว
อืม วันเอ้ย
จ๊ะ
อ่ะ ที่เราคุยกันไว้ อ่ะ
อือหือ
เมล็ดฟักทองกินอย่าให้หกใส่ให้มดมันขึ้น
โอ้โห อันนี้แกะหรือยัง
แกะแล้วไง
อ๋อ
ถ้าไม่แกะมันก็จะเป็นเปลือกสีขาวไงคะ
อืม
เมล็ดฟักทอง อบ แบบกระเทาะเปลือกออกแล้ว อืม ถ้าอิ่มก็บอก
จบกันเพื่อนสนิทที่ว่าดี